สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ ลุมพินีวันนะคะ ประเทศอินเดียเป็นสถานที่ประเทศเนปาลนะคะ ขอประทานอภัยสถานที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติที่นี่ เดี๋ยวเราจะสัญลักษณ์นะคะที่บอกว่าพระกำเนิดที่นี่พระพุทธเจ้าได้ประสูติที่นี่นะคะ สัญลักษณ์นั้นก็คือเสาพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นนะคะมี บทบาทอิทธิพลนะคะทางการเมืองการปกครอง แล้วก็เป็นจอมกษัตริย์ที่ปกครองแว่นแคว้นได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นพระฉายาที่ผู้คนรู้สึกเกรงกลัวต่อพระนามนี้อย่างมาก นี่คือเสาอโศกมหาราชที่ได้ปักไว้ตรงนี้นะคะ และก็ได้เขียนเป็นภาษา พราหมี ว่า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่นี่นะคะนี่คือเป็นตัวอักษรพราหมีนะคะในสมัยนั้นเองว่าเจ้าชายสิทธัตถะเกิดขึ้นที่นี่ชายสิทธัตถะถือกำเนิดที่นี่นะคะราชกุมารนั่นเองนะคะท่านผู้ชม